หอการค้าไทย หอการค้าจังหวัดอุบลราชธานี ร่วมกับจังหวัดอุบลราชธานี ขอเชิญพี่น้องชาวจังหวัดอุบลราชธานี ร่วมเป็นเจ้าภาพ การจัดสัมมนา หอการค้าทั่วประเทศ ครั้งที่ สี่สิบ ระหว่างวันที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ มหาวิทยาลัยอุบลราชธานี รวมพลังทุกภาคส่วนในการเสริมสร้างเศรษฐกิจไทย พื้นที่แห่งโอกาส สร้างอนาคตให้อีสานใต้ และจังหวัดอุบลราชธานี ราชธานีแห่งศรัทธา มหานครแห่งความอร่อย ตามรอยผ้าไทยเมืองอุบล ยนต์หลากหลายวัฒนธรรม ร่วมเป็นเจ้าภาพที่ดี ต้อนรับผู้นำเศรษฐกิจจากทั่วประเทศกว่า หนึ่งพัน คน สร้างความประทับใจ สร้างโอกาสทางการค้า เศรษฐกิจ การท่องเที่ยวของจังหวัดอุบลราชธานี
อีสานท่านสบายใจ ท่านจะมาจากภาคเหนือกลางใต้ขอต้อนรับด้วยใจสบายดีสบายดี
วันจันทร์ถึงวันศุกร์พบผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี นายชลธียังตรง กับรายการผู้ว่าชลธีพบชาวอุบล ทางหอกระจายข่าวและเสียงตามสาย เพจสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดอุบลราชธานี เพจรวมการเฉพาะกิจภาครัฐและเอกชน และสถานีวิทยุเครือข่าย ในจังหวัดอุบลราชธานี
แผ่นดินกว้างใหญ่ที่คุ้นกายเฮาอยู่นี้ คือราชธานีหนึ่งเดียวในสยามท่านท้าวคำพง
สวัสดีครับพี่น้องชาวอุบลและท่านผู้ฟังทุกท่าน พบกับรายการผู้ว่าชลธีพบชาวอุบล ประจำวันอังคารที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยกระผม นายชลธียังตรง ผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี พยากรณ์อากาศประจำวัน บริเวณจังหวัดอุบลราชธานีมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สามสิบ ของพื้นที่ ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง คาดว่าอุณหภูมิต่ำสุดประมาณ ยี่สิบสี่ องศา สูงสุด สามสิบ องศาเซลเซียส สำหรับสถานการณ์น้ำท่า ระดับน้ำแม่น้ำมูล ณ วันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน สถานีวัดน้ำ เอ็ม เจ็ด สะพานเสรีประชาธิปไตย ระดับน้ำอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบเอ็ดจุดเก้าสอง เมตร รทก ลดลงจากวันก่อนหน้า สิบสี่ เซนติเมตร โดยมีแนวโน้มลดลง ทั้งนี้นับตั้งแต่วันที่ สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งเป็นวันที่ระดับน้ำมูลเพิ่มสูงสุดจนถึงวันนี้ น้ำมูลลดลงแล้ว สี่เมตรห้าสิบเก้า เซนติเมตร ก็ ช่วงนี้ก็ น้ำก็น่าจะใกล้เข้าสู่ภาวะปกติก็อาจจะมีบางชุมชนเท่านั้นนะฮะที่ยังมีน้ำ นะครับอยู่ ส่วนแม่น้ำโขงนะครับที่สถานีอำเภอโขงเจียมระดับน้ำอยู่ที่ เก้าสิบสามจุดศูนย์สี่ เมตรรทกลดลง ก่อนวันก่อนหน้า หนึ่งเซนติเมตรระดับน้ำก็มีแนวโน้มลดลง นะครับทั้งนี้สำนักงานชลประทานที่เจ็ดรายงานว่าอัตราการระบายน้ำ จากแม่น้ำมูลลงสู่แม่น้ำโขงผ่านเขื่อนปากมูล อยู่ที่ สองพันสองร้อยห้าสิบเก้าจุดเก้าห้า ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีหรือ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้าจุดสองห้า หนึ่งร้อยเก้าสิบห้าจุดสองหก ล้านลูกบาศก์เมตรต่อวันนะครับ สำหรับสถานการณ์อุทกภัยในจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ก็ น้ำที่ลดลงก็ทำให้ ในภาพรวมนะครับศูนย์พักพิงชั่วคราวเราลดลงหกจุดนะครับปัจจุบันมีศูนย์พักพิงชั่วคราว ยี่สิบห้า จุดนะครับลดลงจากเมื่อวานนี้สามร้อยครัวเรือน หนึ่งพันสองร้อยสามสิบเก้า คนนะครับ ส่วนสถานการณ์ด้านการเกษตรภัยพิบัติด้านการเกษตรก็จะมีตัวเลขเท่าเดิมนะครับ สำหรับ การที่มีการเตรียมความพร้อมช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในการเยียวยาและฟื้นฟูหลังน้ำลดนะครับ ก็มีหลายๆหน่วยงาน ที่ได้ เข้ามาช่วยเหลือพี่น้องประชาชนนะครับ อย่างเช่นสำนักงานชลประทานที่เจ็ดจัดเตรียมชุดหน่วยช่วยเหลือและฟื้นฟูหลังน้ำลดเก้าชุดชุดละสิบห้าคน รถบรรทุกสิบเจ็ดคันเครื่องสูบน้ำหกสิบแปดเครื่อง สำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดจัดเตรียมรถกระบะสี่คันชุดหน่วยช่วยเหลือและฟื้นฟูหลังน้ำลดแปดชุดจำนวนสองร้อยแปดสิบเจ็ดคน สำนักงานทรัพยากรน้ำภาคสิบเอ็ดจัดเตรียมเรือท้องแบนสามลำเครื่องสูบน้ำสามสิบนิ้วหนึ่งเครื่อง ขนาดสิบสองนิ้วสี่เครื่องขนาดแปดนิ้วหนึ่งเครื่องรถบรรทุกน้ำสองคันบุคลากรสองชุดจำนวนสิบเจ็ดคน ศูนย์เทคโนโลยีดิจิทัลและอากาศยานจัดเตรียมเฮลิคอปเตอร์หนึ่งลำ บุคลากรยี่สิบคน สำนักงานสิ่งแวดล้อมและควบคุมมลพิษที่สิบเอ็ดอุบลราชธานีจัดเตรียมเครื่องมือตรวจวัดคุณภาพน้ำภาคสนามอุปกรณ์สำหรับจัดทำน้ำหมักชีวภาพ อี เอ็ม Ball และน้ำยาทำความสะอาดอเนกประสงค์ สำนักจัดการทรัพยากรป่าไม้ที่เจ็ดอุบลราชธานีจัดเตรียมรถยนต์ห้าคัน บุคลากรสามสิบคน สำนักทรัพยากรน้ำบาดาลเขตสิบเอ็ดอุบลราชธานีจัดเตรียมรถบรรทุกหกล้อหนึ่งคันรถบรรทุกน้ำหนึ่งคันบุคลากรยี่สิบคน สำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่เก้า จัดเตรียมรถกระบะเจ็ดคันรถบรรทุกหกล้อห้าคันรถบรรทุกน้ำหนึ่งคันบุคลากรห้าสิบคน มณฑลทหารบกที่ยี่สิบสองจัดชุดหน่วยช่วยเหลือและฟื้นฟูหลังน้ำลดยี่สิบสามชุดสามร้อยสี่สิบห้าคนและจัดทำจุลินทรีย์บำบัดน้ำเสีย หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ห้าสิบหกจัดชุดหน่วยช่วยเหลือและฟื้นฟูหลังน้ำลดสองชุดจำนวนสามสิบคน มณฑลทหารบกที่ ยี่สิบสาม จัดชุดหน่วยช่วยเหลือและฟื้นฟูหลังน้ำลดนะครับ อันนี้ก็เป็นในส่วนของหน่วยราชการต่างๆ ยังมีในส่วนขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเทศบาลนคร เทศบาล เทศบาลนครอุบลราชธานี เทศบาลเมืองวารินชำราบ แล้วก็ องค์การบริหารส่วนจังหวัด รวมทั้งเทศบาล องค์การบริหารส่วนตำบลอื่นๆด้วยนะครับ ก็ <coughs> มีการเตรียมการในการช่วยเหลือพี่น้องประชาชน ในการฟื้นฟูภายหลังน้ำลดนะครับ ในส่วนของการให้ความช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่น้ำท่วมนะครับ ก็ มีหลายหน่วยงานเลยนะครับ เมื่อวันจันทร์ที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนที่ผ่านมาครับ สำนักงานปภเขต สิบสาม ร่วมกับสำนักงานชลประทานที่ เจ็ด สำนักงานทรัพยากรน้ำภาค สิบเอ็ด นำเครื่องสูบน้ำปฏิบัติการสูบระบายน้ำท่วมขัง สาม จุดนะครับ จุดที่หนึ่งที่ประตูระบายน้ำวัดเสนาวงศ์ ชุมชนท่าบ่งมั่ง เขตเทศบาลเมืองวารินชำราบ สูบน้ำท่วมขังด้วยเครื่องสูบน้ำขนาด ห้าหมื่น ลิตรต่อนาทีจำนวน สอง เครื่อง เพื่อระบายน้ำท่วมขังออกจากชุมชนท่าบงมั่ง และชุมชนเกตแก้ว ปฏิบัติการวันละ สิบหก ชั่วโมง ปริมาณน้ำประมาณวันละ เก้าหมื่นหกพัน ลูกบาศก์เมตร เริ่มดำเนินการตั้งแต่วันที่ สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จนกว่าสถานการณ์เข้าสู่สภาวะปกติ ร่วมกับเครื่องสูบน้ำของสำนักงานชลประทานที่ เจ็ด ขนาด สิบสอง นิ้ว สาม เครื่อง จุดที่สอง ประตูระบายน้ำชุมชนท่ากอไผ่ เทศบาลเมืองวารินชำราบ เครื่องสูบน้ำท่วมขังขนาด ห้าหมื่น ลิตรต่อนาทีจำนวนหนึ่งเครื่อง เพื่อสูบระบายน้ำท่วมขังออกจากชุมชนท่ากอไผ่ เขตเทศบาลเมืองวารินชำราบ ปฏิบัติการวันละ สิบสี่ ชั่วโมง วันละ สี่หมื่นสองพัน ลูกบาศก์เมตร เริ่มดำเนินการตั้งแต่วันที่ สิบเก้า พฤศจิกายน ไปจนกว่าสถานการณ์เข้าสู่ภาวะปกติ ร่วมกับเครื่องสูบน้ำของสำนักงานทรัพยากรน้ำภาค สิบเอ็ด ขนาด สิบสอง นิ้ว หนึ่ง เครื่อง จุดที่สาม ชุมชนหาดคูเดื่อ ตำบลแจระแม อำเภอเมืองอุบลราชธานี สูบระบายน้ำท่วมขังออกจากชุมชนและพื้นผิวการจราจร ด้วยเครื่องในเครื่องสูบส่งน้ำระยะไกลขนาด สี่ นิ้ว ปริมาณน้ำที่สูบระบายวันละประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ ลูกบาศก์เมตร เริ่มดำเนินการตั้งแต่วันที่ สิบแปด พฤศจิกายน จนกว่าสถานการณ์เข้าสู่ภาวะปกตินะครับ วันที่ ยี่สิบ ยี่สิบ พฤศจิกายนนะครับ มีส่วนราชการที่ได้ออกปฏิบัติภารกิจในการให้ความช่วยเหลือพี่น้องประชาชนนะครับ ก็มีศูนย์ปภเขต สิบสาม อุบลราชธานี สนับสนุนเจ้าหน้าที่พร้อมรถปฏิบัติการเคลื่อนย้ายผู้ประสบภัยหนึ่งคัน นำอาสาสมัครมูลนิธิกระจกเงา เข้าฟื้นฟูทำความสะอาดสภาพบ้านที่ได้รับความเสียหาย บริเวณชุมชนท่ากอไผ่ เขตเทศบาลเมืองวารินชำราบ ศูนย์บรรเทาสาธารณภัยมทบยี่สิบสองโดยรหกพันสองจัดกำลังพลจิตอาสา พร้อมนำรถครัวสนามของ หน่วยประกอบเลี้ยงให้กับประชาชนในพื้นที่ประสบอุทกภัยอำเภอวารินชำราบ ศูนย์บรรเทาสาธารณภัยมทบยี่สิบสองโดยรหกพันสาม จัดกำลังพลลงพื้นที่มอบอุปกรณ์ทำความสะอาดบ้าน ร่วมกับบุคลากรรพสต ให้กับชุมชนวัดสว่างชุมชนห้วยม่วงบ้านครูสว่างที่ได้รับผลกระทบจากอุทกภัย ได้แก่ถุงยางชีพสำหรับทำความสะอาดบ้านเรือนจำนวนสามร้อยชุด ไม้กวาดแข็งสามร้อยด้ามและไม้ถูพื้นสามร้อยด้ามนะครับ การประชาสัมพันธ์นะครับข่าวสารที่น่าสนใจนะครับของจังหวัด เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนที่ผ่านมาครับที่ห้องประชุม พี โอ ซี ชั้นสี่ ศาลากลางจังหวัด กระผมได้มอบหมายให้ท่านรองผู้ว่าสมเพชรสร้อยสาคูเข้าร่วมการประชุมเชิงปฏิบัติการการขับเคลื่อน และส่งเสริมการใช้ประโยชน์งานด้านวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม วงเล็บ ววน ในระดับภาคประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ผ่านระบบซูมจากห้องแมนดาริน แกรนด์บอลรูม โรงเรียนโรงแรมแมนดาริน กรุงเทพมหานคร โดยการประชุมเชิงปฏิบัติการก็มีกิจกรรม ประกอบด้วยพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ การพัฒนาจังหวัดด้วยการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม ระหว่างกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมหรือกระทรวงอวนะครับ โดยศาสตราจารย์สิริฤกษ์ทรงศรีวิไล ปลัดกระทรวงอวและกระทรวงมหาดไทยโดยนายสมคิดจันทมฤกรองปลัดกระทรวงมหาดไทยโดยมีศาสตราจารย์พิเศษดอกเตอร์อเนกเหล่าธรรมทัศน์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงอวเป็นประธานในพิธีลงนามนะครับ แล้วก็มีการบรรยายแนวทางการขับเคลื่อนและส่งเสริมการใช้ประโยชน์งานด้านวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม เพื่อการพัฒนาพื้นที่ โดยนายเอกพงษ์มุสิกาเจริญผู้อำนวยการกลุ่มส่งเสริมเทคโนโลยีและนวัตกรรม และนายเมธีลิมนิยกุลผู้อำนวยการกลุ่มประสานเครือข่ายอวในภูมิภาค การแถลงความสำเร็จของความร่วมมือในการจัดทำแผนพัฒนาเศรษฐกิจภูมิภาค ภาคเอกชน พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ภายใต้บันทึกข้อตกลงความร่วมมือระหว่างคณะกรรมการร่วมภาคเอกชน สาม สถาบัน หรือเรียกย่อๆว่ากกร.และกระทรวงอวเพื่อนำแผนพัฒนาเศรษฐกิจภูมิภาคฉบับภาคเอกชนไปสู่การพัฒนาจังหวัดนะครับ ในวันเดียวกันนี้เองนะครับ คือวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน ที่ห้องประชุมสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน เจ็ด อุบลราชธานี กระผมก็มอบหมายให้ท่านรองผู้ว่าสมเพชรสร้อยสาคูเป็นประธาน พิธีเปิดการฝึกอบรม หลักสูตรการฝึกยกระดับฝีมือ สาขาช่างเทคนิค ไฟฟ้าภายในอาคาร ภายใต้บันทึกข้อตกลงความร่วมมือระหว่างสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน เจ็ด อุบลราชธานี วิทยาลัยเทคนิคอุบลราชธานี วิทยาลัยธาตุพนม วิทยาลัยนาว่า มหาวิทยาลัยนครพนม และสมาคมช่างเหมาไฟฟ้าและเครื่องกลไทย ทั้งนี้ครับ การฝึกอบรมดังกล่าวก็มีวัตถุประสงค์ เพื่อร่วมกันผลิตกำลังแรงงานให้มีทักษะตรงกับความต้องการของสถานประกอบการสร้างความมั่นใจในการปฏิบัติงานพร้อมกับรับการถ่ายทอดเทคโนโลยี และเทคนิคการปฏิบัติงานด้านช่างไฟฟ้าภายในอาคาร ที่สถานประกอบการใช้ในปัจจุบันให้กับนักศึกษาชั้นปีสุดท้าย ก่อนส่งต่อเข้าปฏิบัติงานกับสมาคมช่างเหมาไฟฟ้าและเครื่องกลไทยนะครับ ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนในช่วงบ่ายนะครับ ที่ห้องประชุมสำนักงานเขตสุขภาพที่ สิบ อำเภอเมืองอุบลราชธานีกระผมได้เป็นประธานการประชุม คณะทำงานเพื่อวางแผนเชื่อมข้อมูลด้านการพัฒนาเด็กปฐมวัย ครั้งที่หนึ่ง โดยมีนายแพทย์ประกรณ์ ตุงคะเสรีรักษ์ ผู้อำนวยการศูนย์อนามัยที่ สิบ อุบลราชธานี นำเสนอข้อมูลและแผนการดำเนินงานเพื่อวางแผนเชื่อมข้อมูลด้านการพัฒนาเด็กปฐมวัย ทั้งนี้ครับ คณะทำงานก็ประกอบด้วยผู้แทนจากหน่วยงานต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นทางพัฒนาสังคมความมั่นคงของมนุษย์ สถิติจังหวัด ศึกษาธิการจังหวัด สำนักงานส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นจังหวัด สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา โรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์ มหาวิทยาลัยอุบลราชธานี และผู้ทรงคุณวุฒิต่างๆ เป็นต้นนะครับ ก็วัตถุประสงค์ก็คือต้องการให้มีการเชื่อมโยงข้อมูลด้านสุขภาพ เด็กปฐมวัยของทุกหน่วยงานนะครับ ก็ไม่ว่าจะเป็นด้านสุขภาพ ด้านสวัสดิการ ด้านความเป็นอยู่นะครับ ด้านความเสี่ยง และด้านสังคม ก็จะนำไปใช้ในการพัฒนาเด็กปฐมวัยของจังหวัดอุบลราชธานีอย่างรอบด้านต่อไปครับ การข่าวสารสำคัญของทางรัฐบาลนะครับ เรื่องแรกก็คือกระทรวงการคลังขยายการลงทะเบียนแก้ไขหนี้ในงาน มหกรรมร่วมใจแก้หนี้ มีหนี้ต้องแก้ไข เริ่มต้นใหม่อย่างยั่งยืนไปจนถึงเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ โดยนางสาวรัชดาธนาดิเรก รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี เปิดเผยผลการจัดงาน มหกรรมร่วมใจแก้หนี้ มีหนี้ต้องแก้ไข เริ่มต้นใหม่อย่างยั่งยืน สัญจรสี่ภูมิภาคทั่วประเทศ ซึ่งจัดโดยกระทรวงการคลังและธนาคารแห่งประเทศไทย ควบคู่ไปกับการเปิดลงทะเบียนมหกรรมร่วมใจแก้หนี้ออนไลน์ ผ่านเว็บไซต์ ของธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับ ซึ่งเดิมจะหมดระยะเวลาการลงทะเบียนในเดือนพฤศจิกายนนี้ แต่มีประชาชนสนใจเข้าร่วมเป็นจำนวนมากนะครับ ดังนั้นครับเพื่อให้ประชาชนเข้าถึงโครงการได้อย่างครอบคลุม และสอดคล้องกับการจัดงานมหกรรมสัญจร ซึ่งจะสิ้นสุดตอนสิ้นเดือนมกราคมเช่นเดียวกัน กระทรวงการคลังจึงได้ขยายเวลาการลงทะเบียนออกไปจนถึง วันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ทั้งนี้ครับ ปัจจุบันมีลูกหนี้ธนาคารของรัฐ ลงทะเบียนออนไลน์เข้าร่วมโครงการนี้แล้วกว่า หนึ่งแสนสองหมื่น คน ซึ่งขั้นตอนต่อไปกระทรวงการคลังจะคัดกรองลูกหนี้ของสถาบันการเงินต่างๆ แต่ละแห่งนะครับ จากนั้นจะให้ลูกค้าเลือกว่าจะเดินทางมาที่บูธภายในมหกรรมแก้หนี้ หรือเข้ารับการแก้ไขหนี้ที่สาขาธนาคาร หากมาที่งานลูกค้าก็จะได้รับสิทธิพิเศษต่างๆ จากธนาคารสถาบันการเงินที่เข้าร่วมงานกว่า หกสิบ หน่วยงานนะครับ เรื่องที่สองครับ ท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพลตำรวจเอก ดำรงศักดิ์กิติประภัส ได้สั่งตั้งศูนย์ปราบปรามพนันฟุตบอลโลกเอาผิดจริงทั้งผู้จัดผู้เล่นผู้ชักชวนโฆษณา โดยท่านผบตร ได้กล่าวถึงมาตรการป้องกันการปราบปรามการลักลอบเล่นพนันทายผลฟุตบอลช่วงมหกรรมฟุตบอลโลก โดยสั่งให้ทุกหน่วยตั้งศูนย์ป้องกัน และปราบปรามการลักลอบเล่นการพนันทายผลฟุตบอล ช่วงมหกรรมฟุตบอลโลก มีมาตรการสำคัญนะครับ เช่นการเพิ่มความเข้มในการตรวจตราตามสถานบริการสถานบันเทิง ร้านอินเทอร์เน็ต ร้านเกมหรือสถานที่อื่นใดที่เปิดให้ชมการแข่งขันฟุตบอลโลก นอกจากนี้ครับได้กำชับข้าราชการตำรวจทุกนายไม่ให้เข้าไปเกี่ยวข้อง ทั้งการเป็นผู้เล่นมีส่วนได้ส่วนเสีย หรือเรียกรับผลประโยชน์ไม่ว่าทางตรงหรือทางอ้อม และให้ผู้บังคับบัญชาดูแลสอดส่องผู้ใต้บังคับบัญชาอย่างใกล้ชิด พร้อมเชิญคนไทยเชียร์กีฬาอย่างสร้างสรรค์ ไม่เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับการพนันฟุตบอล เพื่อช่วยกันหยุดวงจรการพนัน ทั้งนี้ครับ หากท่านใดพบเบาะแสสามารถแจ้งได้ที่สายด่วนกองบัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวน อาชญากรรมทางเทคโนโลยี วงเล็บบชสอท โทรศัพท์ หนึ่งสี่สี่หนึ่ง หรือศูนย์ พี ซี ที โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หก หก สาม ศูนย์ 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 หรือสายด่วน หนึ่งเก้าหนึ่ง หรือ หนึ่งห้าเก้าเก้า ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ เรื่องสุดท้ายนะครับ ก็ขออนุญาตประชาสัมพันธ์งานสำคัญที่กำลังจะเกิดขึ้นในจังหวัดอุบลราชธานีครับ ในวันพฤหัสบดีที่ สิบห้า ธันวาคม เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบสองนาฬิกาที่สำนักงานเหล่ากาชาดจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ทางจังหวัด อุบลราชธานีร่วมกับเหล่ากาชาดจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ก็ได้จัดกิจกรรม วันรวมน้ำใจให้กาชาดนะครับ เพื่อหารายได้ช่วยผู้ประสบภัยใช้จ่ายในกิจการสาธารณกุศล ช่วยเหลือผู้ประสบภัยและกลุ่มเปราะบาง นะครับ และกิจการเหล่ากาชาดจังหวัดอุบลราชธานี โดยผู้บริจาคนะครับสำหรับกลุ่มบุคคล หรือว่าบุคคลหรือว่านิติบุคคลบริษัทห้างร้าน ที่บริจาคเงินสดให้แก่เหล่ากาชาดจังหวัด อุบลราชธานี สามารถนำไปลดหย่อน ภาษีเงินได้เป็นจำนวนสองเท่าของเงินบริจาคนะครับ แล้วก็ถัดไปนะครับในช่วงปลายปี ทางจังหวัดก็จะมีการจัดงานประจำปีจังหวัดอุบลราชธานีประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในระหว่างวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง เจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่บริเวณลานขวัญเมือง อำเภอเมืองอุบลราชธานี เพื่อหารายได้ช่วยเหลือกิจการสาธารณกุศล กระตุ้นเศรษฐกิจ ส่งเสริมการจำหน่ายสินค้าโอท็อป ส่งเสริมการท่องเที่ยว เฉลิมฉลองเทศกาลปีใหม่ นะครับ โดยในเบื้องต้นก็ได้กำหนดกิจกรรมการออกร้านเทศกาลของส่วนราชการ การจำหน่ายผลิตภัณฑ์โอท็อป การจำหน่ายสินค้าของกลุ่มอำเภอ การเดินแบบผ้าไทย ผ้าไหม ผ้าพื้นเมือง การประกวดนักร้อง ท้องที่ท้องถิ่น การประกวดหมอลำท้องถิ่น การจัดแสดงคอนเสิร์ต เป็นต้นนะครับ สำหรับวันนี้ รายการหมดเวลาแล้วครับ พบกันใหม่ ในรายการผู้ว่าชลธีพบชาวอุบลในวันพรุ่งนี้ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
หอการค้าไทย หอการค้าจังหวัดอุบลราชธานี ร่วมกับจังหวัดอุบลราชธานี ขอเชิญพี่น้องชาวจังหวัดอุบลราชธานี ร่วมเป็นเจ้าภาพ การจัดสัมมนา หอการค้าทั่วประเทศ ครั้งที่ สี่สิบ ระหว่างวันที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ มหาวิทยาลัยอุบลราชธานี รวมพลังทุกภาคส่วนในการเสริมสร้างเศรษฐกิจไทย พื้นที่แห่งโอกาส สร้างอนาคตให้อีสานใต้ และจังหวัดอุบลราชธานี ราชธานีแห่งศรัทธา มหานครแห่งความอร่อย ตามรอยผ้าไทยเมืองอุบล ยนต์หลากหลายวัฒนธรรม ร่วมเป็นเจ้าภาพที่ดี ต้อนรับผู้นำเศรษฐกิจจากทั่วประเทศกว่า หนึ่งพัน คน สร้างความประทับใจ สร้างโอกาสทางการค้า เศรษฐกิจ การท่องเที่ยวของจังหวัดอุบลราชธานี
อีสานท่านสบายใจ ท่านจะมาจากภาคเหนือกลางใต้ขอต้อนรับด้วยใจสบายดีสบายดี